เรียนพากย์ครั้งแรกในชีวิต
แค่อยากยืนยัน แม่งได้แต่ตัวใหญ่
เมื่อกี้ทำได้แย่มาก
ตายอนาถผมบอกเลย
เราฝีมืออาจจะยังไม่ถึงขั้น
สัปดาห์แรกโดยคอร์สที่ผมไปเรียนนั้นรวมทั้งสิ้น 2 สัปดาห์ 4 วัน เรียนทุกเสาร์อาทิตย์ โดยคอร์สนี้เจ้าของคืออากุ้งสิรินพัฒน์จากเพจกุ้งนักพากย์วัยสรื่นครับ เจ้าของเสียงพากย์พวกนี้
คนโปรดข้าไอ้เครื่องพันโสโครกพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ
ต้องบอกก่อนเลยว่านักพากย์นี่คือหนึ่งในอาชีพที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเป็นมากๆ สังเกตได้จากหลายๆคลิปที่อยู่ในช่องผมนะฮะ คนที่มาเรียนคอร์สนี้นี่คือเยอะมากครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยมีเสียงที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆ และน่ารักมากๆ เช่นเดียวกันนี่ซึ่งวันแรกที่เรียนเขาก็จะจับกลุ่มให้เรามาให้เสร็จสรรพให้ทำความรู้จักกัน และแจกจ่ายบทพูดประจำวันครับ และพาขึ้นไปห้องพากย์ทันทีทันใดเลย
มียาดมครับ บทปากกา นี่คือ station ของผมครับ โต๊ะ3ครับ
ขั้นแรกครับบทละลายพฤติกรรมครับเขาจะให้เราทั้งหัวเราะร้องไห้แบบสุดปอดสุดปอดจริงๆครับดูได้เลย
โอ้โหโคตรฮาเลยวะ ขอร้องพระเจ้าได้โปรดไม่
ปอดฉีกกันเป็นแถวจบวันแรกเข้าสู่วันที่2วันนี้ครับนักพากย์ที่มากำกับทีมพวกผมเนี่ยคือพี่คมครับเจ้าของเสียงเหล่านี้
โคตรตอแหลชิบหาย
คือบรรดารถที่แพงที่สุด
เป็นเกียรติสุดๆเขาจะคอยมากำชับเรารวมไปถึงหาจุดเด่นจุดด้อยประจำบุคคลให้ด้วยวันนี้บทพูดจะเริ่มมีความท้าทายขึ้นยาวขึ้นและหลากหลายอารมณ์มากขึ้น
โถ่ไอ้ข้าบอกให้เงียบๆก่อน
เขาบอกใช้ไปเดี๋ยวมันก็ยืดมันยืดตรงไหนเนี่ย
ผมว่าไม่นะโอ้ยก็เขาส่งข้ามาให้ข้าพูดก่อนได้ไหมเล่านักให้ข้าทั้งชาวซิดชาวพาเทียแล้วก็ชาวฮั่นด้วย ฮะฉันเลือกได้แล้ว
ชมรมไหนฮะ
ชมรมเชียร์
ชมรมเชียร์มีปัญหาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ถึงแม้จะมีผิดพลาดบ้างแต่ก็จะมีพี่คมนี่แหละครับที่ช่วยตบให้มันเข้าที่มันถึงตกงานนะครับเฮีย
บ้าเลยจริงๆเลย แค่นี้
ผมครับพี่ผม
อันนี้ได้อยู่แต่ยังไม่เคยโดนตัวแก่ไงไม่รู้
ใช่รอรอบหน้ากันตัวแก่
RaAon น่ะแค่ล้น
ใช่
หมายถึงว่าเอาลงหน่อยบางอัน
ลงไปแล้ว
ล้นเนี่ยดีกว่าที่จะไม่ได้ล้นเนี่ยมันแค่ปรับลงอย่างเดียว
ครับขอบคุณครับ
จู่ๆอากุ้งเข้ามาเซอร์ไพรส์คอมเมนต์เรียงคนครับบอกเลยเดือดจุดจวด
ตัวเองอะเร็วไปนะ RaAon บางครั้งเนี่ยมันเร็วมันคลอกจนเกินไปจนมันบางครั้งมัน feeling มันจะไม่ได้
โอ้โหจุใจ แต่กลุ่มพวกผมเนี่ยใช้เวลากับวันที่2ค่อนข้างจะนานมากครับทำให้
เราเป็นแก๊งสุดท้ายที่ลงมาเลยเหรอวะ
สุดท้ายเลยไงล่ะ
เย็ดเนี่ย
ตามสภาพครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปวันที่3และวันที่4จะเป็นอย่างไร
เมื่อกี้แย่มากเลย เจ็บใจว่ะ